ไปเจอน้องน้องน่ารักมาก
อื ม
ตอนเย็นเราทักหาเลยก็คุยคุยกันอยู่ดีพันหนึ่งน้องเขาก็มาบอกเลิกน้องเขาก็มาบอกเลิก เคยเป็นแฟนกับคนหนึ่งครึ่งวัน
ใช่อ๋อแฟนกันแค่
เป็น
one day no one day
เหมือนสอบเสร็จเลิกเรียนกลับมาเอาไม่เป็นแฟนกันแล้ว
อยู่ดีว่าเลิกกัน
งง แล้วจีบกันไม่ถึงวันด้วยแต่มันมีประโยคเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเราหรอก
เออ
ปากเราไม่ดีแล้วก็บอกว่ากูก็บ่ได้มักมึง
กูก็ไม่ได้มักมึง
เขา ก็หายไปกับเราเลย
ทำไมใครก็ไปเสียน้ำตาความรักกันอะเออ เพื่อนดีก็ใครหยอกหยอก
ปกติ
เป็นคนที่แบบชอบใครก็ไม่เคยทักเขาก่อนไม่กล้าทักคนที่ชอบคนที่ได้เป็นแฟนด้วยกันคือเขามาชอบเราก่อนทั้งนั้นนะ
คิดถึงแบบ moment สงกรานต์แบบนั่งท้ายรถเนี่ยสาดน้ำปะแป้งกันกับเท้า
เขาคิดแค่นี้เขาคิดแค่ประโยคนี้เขาจะโยงเข้าประโยคนี้จริงๆ
ไม่รู้ว่าความมั่นใจมาจากไหนตอนนั้นแบบย้อมผมสีทองอะทุกคนแล้วก็แบบว่าไปเล่นน้ำครั้งหนึ่งไปเจอสาว
ผมเจอสาวแล้วก็ยงจะเป็น
แต่ตอนแรกเคยคุยกับน้องคนนี้ครั้งหนึ่งนะ
อุ้ยเอาเว้ย อยู่ดีๆก็เรา เข้มจริง
มันมีช่วงหนึ่งที่เราแบบเหมือนหายไปนะแล้วน้องเขาก็ทักมาแบบทักแล้วเราก็ด่าเขาแบบเรารำคาญเขาด่าเขาแบบเรารำคาญเขาจริงเราบอกเขาว่าเรารำคาญ
อือฮึ มันเจ็บ
เราก็ตอบเขาว่า แค่นั้นเลยแล้วเราก็เก็บแชทเขาแบบไม่สนใจเลย
เออไม่คุยด้วยแล้ว
ไม่อยู่ดีๆใช่สงกรานต์ไปเล่นน้ำเนี่ยแหละไปกับกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่กลุ่มเฟรมนะไปเจอน้อง
อ่า
ที่ถนนมกต.ก็ขี่วนอยู่แถวนั้นแหละไปเจอน้องตอนคุยกับน้องแล้วไม่เคยเห็นตัวจริงกันมาก่อน
อ่า
แล้วถ้าไปเห็นแบบน้องน่ารักมาก
อื มมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ตอนนั้นเราก็แบบเชื่อเราจะกลับไปจีบเขาอีกรอบไหม
เอ้ยเราเป็นคนบุกเองใช่ปะ
ใช่
เอ้ยเอาว่ะเป็นคนบุกว่ะ
จำได้นะวันที่13ตอนเย็นเราทักหาเลยเราจะมาเป็นแฟนกันวันที่14
เอาว่ะเป็นแฟนเลยเหรอ
ใช่เป็นแฟนแล้วเขาก็ยังเป็นแฟนด้วยอ่ะ
โอ้ย อ๋อ
ตอนนั้นเขาดูแบบเหมือนรักก็รักกันดีนะ
เออ
หรือเขารักกูไหมก็ไม่รู้นะแต่ตอนนั้นรักเขาไหมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารักเขาก็คุยกันอยู่ดีพันหนึ่งน้องเขาก็มาบอกเลิกน้องเขาก็มาบอกเลิก
เอา อะ
เราก็งงเขาบอกเลิกกูทำไม
อะไรวะ เออ
ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดมั้งนะ
เออ
คือหรือผิดก็ไม่รู้แค่นั้นแหละก็เลิกกัน ก็คือเจอกันวันเดียวจีบกันคบเป็นแฟนกันแล้วเดียวเลิก เคยเป็นแฟนกับคนหนึ่งครึ่งวัน
ใช่อ๋อแฟนกันแค่
เป็น
one day no one day
ครึ่งวันด้วย
ไม่ใช่
กว่ามาเผลอไม่ถึงครึ่งวันนะ
เออนับชั่วโมงได้เหรอ
ใช่เหมือนสอบเสร็จเลิกเรียนกลับมาเอาไม่เป็นแฟนกันแล้ว
อยู่ดีว่าเลิกกัน
งง แล้วจีบกันไม่ถึงวันด้วย
ดิ่ง
ให้ชื่อว่าดิ่ง
จะว่าสาวดิ่ง
ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าดิ่งเป็นยังไงนะ
มึงเข้ามาดอซะ
ดิ่งอะเตดีกว่าดิ่งน่าจะรู้จักกับเพื่อนของเฟรมใช่ไหม
เป็นญาติเพื่อนของเราอีกทีแล้วก็เป็นญาติลูกพี่ลูกน้องเรา ใช่ก็ได้มาเล่นด้วยกันแต่ว่าคนละห้องใช่ไหมตอนนั้นอ่ะคนดิ่งเนี่ย
งงนิดหนึ่ง เขาอยู่ ดิ่งอยู่ห้องที่สอง
ดิ่งอยู่ห้อง2เราอยู่ห้อง3แต่เวลาเข้าแถวเด็กน้อยม.1เขาจะมานั่งรวมกันเนาะมันจะแล้วก็ก็ได้มานั่งรวมกันมานั่งเล่นด้วยกันทุกวันอะไรอย่างนี้
เขาก็มา present มาม่าให้พวกเราดู
ใช่ รีวิวมาม่าปะ
ตอนนั้นก็แบบไม่รู้เมื่อก่อนไม่กล้าคุยด้วยนะเขาหน้านิ่งๆหน่อยอะความรู้สึก
ดิ่งหน้านิ่งนี่ดิ่งหน้านิ่ง
ไม่คิดว่าจะเป็นแฟนกับดิ่งด้วย จำได้ว่าวันที่จะมา spark ดิ่งก็คือวันนั้นสอบจะปิดเทอมหนึ่งแล้วดิ่งอยู่ห้องข้างๆดิ่งสอบเสร็จดิ่งเดินมาแล้วดิ่งมาทำแบบ I love you
I love you.
ไม่หยอกทำไมแล้วก็เขินแล้วเขาไม่เรียกเราที่รักเนี่ย
เอาดี อุ้ยเอาที่รักด้วย เอาดีเอาดี
เขินอันนี้ก็เลยไปชูนิ้วกลางให้เขาดูไปชูนิ้วกลางให้เขาดู ครูเข้าใจว่าเราใบ้ข้อสอบ เพราะดิ่งอ่ะคือมันเดินมาก็ไม่พูดด้วยอีกเพราะว่า
อุ้ยเป็นความรักที่แบบมี story โคตรๆเลยอ่ะ
เรายังมี story กับทุกคนใช่ใช่ก็จนปิดเทอมก็เริ่มคุยกับดิ่งก็คุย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 อยู่นานเลยก็คบกันแต่พอเปิดเทอมสองมาดิ่งไม่มาเรียนแล้วดิ่งลาออก
ดีดีดี มันเช่า
ก่อนอ่ะเป็นแฟนกับดิ่งได้เกือบเดือนมั้งก็ดิ่งก็หายไปแล้วก็กลับมาคบกันใหม่แล้วก็เลิกกันแล้วก็กลับมาคบกันใหม่
กี่รอบนะ
อยู่เกือบ5 รอบได้ถ้าจำไม่ผิด
โหกับดิ่ง
ใช่แต่รอบมันแค่อาทิตย์2 อาทิตย์นะ ก็คนนี้ถามว่าฟังใจไหม ก็ไม่รู้เนาะ
ใครอ่ะนิ่งคนนี้ชื่อนิ่ง ชื่อนิ่งเอ้ยเทวะ
อาจจะว่า
พึ่งนี่พึ่ง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเปิดใจยายสายทาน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 
กูเห็นอีโทมอยู่เลย
เอาอะ เอาเร็วเลย
ก็คือแบบนิ่งเป็นเพื่อนกับอิงอิงเป็นเพื่อนกับมิ่ง
โอ้ย
ไม่ใช่อิงกับมิ่งเป็นญาติกัน
อะฮะ
และนิ่งเนี่ยเป็นเพื่อนกับอิง
ตัวย่อจะเป็นสระอิงนะทุกคน
เนี่ยก็คือเคยเจอเขามาตั้งแต่สมัยแบบน้อยแล้วอะแต่ตอนนั้นก็คือแบบก็เด็กเนาะก็ไม่ได้ชอบกันไม่ได้อะไรจนวันหนึ่งแบบเราโตขึ้นอะแบบเริ่มเข้ามัธยมแล้วม.1จะขึ้นม.2เพิ่งมี Facebook ครั้งแรกเราก็แบบเล่นๆอยู่ไม่เห็นเฟซเขามันขึ้นก็เลย add ไปเขาก็นึกว่าแบบเป็นคนอื่นเขาก็เลยรับเราก็เลยทักไปคุยคุยสักพักหนึ่งเขาก็จำได้เป็นเราก็คุยกันอยู่สักพักหนึ่งนิ่งก็ไม่มีท่าทีว่าจะสนใจเราวันหนึ่งไปกับน้องที่เป็นญาติกันอะน้องก็บอกว่าเฮ้ยพี่นิ่งอย่างเงี้ยประมาณเราบอกนิ่งว่าเราชอบนิ่งแล้วนิ่งก็ทำหน้าแบบนิ่งๆใส่อะโอ้เขาน่าจะไม่ชอบเราแหละเขาน่าจะแบบไม่โอเคกับเราแล้วอย่างเงี้ย
โอเค
หลังจากวันนั้นก็เหมือนได้นั่งเล่นกับเขาอยู่สองคนเขาก็พูดอะไรสักอย่างนี่แหละแต่มันมีประโยคเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเราหรอก
เออ
ตอนนั้นก็เศร้านะแต่เราก็ด้วยความที่ปากเราไม่ดีแล้วก็บอกว่ากูก็บ่ได้มักมึง
<laughs> กูก็ไปมักมึง
เขา อยู่ดีวันหนึ่งเขาก็ทักมาบอกว่าเป็นแฟนกันไหมเป็นแฟนกันไหม แต่เขาว่าตอนนั้นอย่าเพิ่งบอกใครว่าเป็นแฟนกัน
อ่า
เราก็โอเคได้แล้วก็บอกแค่ตอนนั้นบอกแค่เพื่อนสนิทเราจนเปิดเทอมเราไปเจอน้องคนหนึ่งก็น้องคนน่ารักดีๆเราก็เลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แล้วก็ทักไปหานิ่งว่าเลิกกันนิ่งก็แบบ มันห่างกันด้วยมั้งเพราะเราอยู่คนละโรงเรียน
เนี่ยเราแย่นะเราน่ะ
แรกนิ่งก็ส่งเพลงนั่นส่งเพลงนี่มาเขาพยายามงอนอ่ะเราก็ไม่สนใจจนอยู่ดีเขาก็หายไปกับเราเลย
ไม่น่าพูดเลยยอยทำไมใครก็ไปเสียน้ำตาความรักกันอะ ไม่อดีก็ใครยอย คนก็ต้องเคยเสียน้ำตาความรักแหละอยู่ที่ว่านั้นเขาจะแบบมูฟอได้เร็วแค่ไหนใช่ปะล่ะสำหรับเรามันก็นานอยู่นะมันก็นานอยู่นะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยกับใครด้วยเป็นคนที่แบบชอบใครก็ไม่เคยทักเขาก่อนไม่กล้าทักคนที่ชอบคนที่ได้เป็นแฟนด้วยกันคือเขามาชอบเราก่อนทั้งนั้นนะคือเขามาชอบเราก่อนทั้งนั้นนะ แล้วก็ตอนนั้นไม่ได้ชอบเขาด้วย